ข้างๆสนามเอ็ดวันครบเครื่องครบครันเรื่องฟุตบอลหรือฟุตบาลช่องที่ได้มาตรฐานระดับหมู่บ้านและระดับเมืองไซบุรี ข้างๆสนามเอ็ดวันนี้นั่นขอนำเสนอเรื่องราวของนักเตะที่เป็นว่าที่ตำนานของลาวนักเตะที่เป็นดังต้นแบบให้เยาวชนนักเตะรุ่นหลังได้ก้าวตามสุขอาพรวงเชียงคำสุขอาพรเป็นคนตอนใต้ของประเทศลาวเขาเกิดที่เมืองจำปาสักย้อนอดีตกลับไปหลายปีก่อนเมื่อตอนที่สุขพรยังเป็นเด็กน้อยโดยว่ากันว่าตอนนั้นยังบ่ทันมีหม้อเลยด้วยซ้ำแต่เขาคนนี้ในตอนนั้นก็มีความฝันว่าจากมือนั้นต้องก้าวไปเป็นนักเตะอาชีพให้ได้แน่ๆแต่ทว่าการเดินทางตามความฝันมันบ่ได้ง่ายขนาดนั้นด้วยสรีระร่างกายน้อยตามให้สุขพรเจอคำดูถูกจากผู้คนอ้อมข้างว่าถ้าหากเรียนจบม หกแล้วให้กลับไปเรียนต่อป หนึ่งเสียแต่อย่างใดก็ตามสุขพรบ่เคยเอาปมด้อยเหล่านั้นมาปิดกั้นเส้นทางความฝันของตัวเองเลยเขาฝึกฝนพัฒนาตัวเองแบบบ่หยุดบ่หย่อนสุขพรถือเป็นนักเตะที่ห่างน้อยแต่ว่าอย่างอื่นกลับบ่ได้น้อยตามนั่นก็คือหัวใจและด้วยความที่มุ่งมั่นและขยันในตัวเองมันเลยเฮ็ดให้จากที่สุขพรดอกบอลบ่เป็นกับกลายเป็นว่าดอกบอลได้เป็นร้อยข้างพันข้างเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้สุขพรจะมักฮักในกีฬาลูกหนังนี่หลายเพียงใดสุขพรเกือบหมดอนาคตในกีฬาลูกหนังอาชีพนี่เพราะว่าแม่ของสุขพรเองนั้นได้ปิดกั้นสุขพรโดยการเอามีดมาสับลูกบ้านเพราะเป็นห่วงลูกชายตัวน้อยวัยละอ่อน เพราะว่าสุขพรเองนั้นมักแอบหนีออกแต่เหือนเพื่อไปเล่นกีฬาลูกหนังอยู่กับเพื่อนๆเป็นประจำเพราะเหตุนี้เองมันก็พอเหตุให้เราเข้าใจได้ความคิดผู้หลักผู้ใหญ่การไปเล่นกลางค่ำกลางคืนติดหมู่ติดคู่มันเป็นสิ่งที่บ่ดีในความคิดของเพิ่นและด้วยความทุกข์ยากขาดแคลนและขาดเคินสถานะทางครอบครัวสุขพรบ่มีแม้กระทั่งชุดกีฬาสวมใส่เมื่อยามลงสนามเขามีเพียงบ็อกเซอร์ตัวเดียวและไข่หำดำๆแกว่งไกวไปมากลางทุ่งนาดังยาขาถึงลมพัดผิวและด้วยความมุ่งมั่นและความขยันในตัวเองของสุขพรอย่างที่ก้าวมาก่อนหน้านี้เขาก้าวเดินตามความฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จจนได้เป็นนักกีฬาอาชีพและได้นำพาตัวเองเข้าไปติดทีมชุดใหญ่ของทีมชาติลาวในที่สุดโดยนับตั้งแต่สุขพรก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะอาชีพถ้วยรางวัลในลีกของประเทศลาวเขากวาดมาครอบครองแทบทุกถ้วยและถึงแม้มันจะบ่แม่นถ้วยที่ยิ่งใหญ่ระดับอาเซียนระดับโลกแต่ทว่ากว่าจะมีคนเฮ็ดแบบนี้ได้เฮ็ดแบบสุขพรมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะพี่น้องโดยสุขพรผู้นี้เก่งกาจถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งทีมดังจากญี่ปุ่นเอิ้นโตไปทดสอบฟรีตีนฟรีเท้าซายาเมสซี่ลาวคือของขวัญแฟนบาลหลังจากที่เขาโซฟรีตีนได้อย่างโดดเด่นบนเวทีอาเซียนและถึงแม้ว่าการไปญี่ปุ่นเพื่อทดสอบฝีเท้าแต่สุขพรต้องกลับมาด้วยความว่างเปล่าเพื่อทดสอบฝีเท้าบ่ผ่านแต่ถึงอย่างนั้นประชาชนคนลาวแฟนบาลลาวบ่ได้เสียใจและผิดหวังแต่อย่างใดแต่กลับเป็นความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเวทีระดับอาเซียนให้ความสนใจกับนักเตะทีมชาติลาวหรือว่ากันอีกยาวๆว่านักเตะที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศลาว ซึ่งในปัจจุบันสุขพรถือเป็นนักเตะที่ยังค้าแข้งในลีกของประเทศไทยและยังได้เป็นนักเตะคนลาวคนเดียวคนแรกที่ค้าแข้งในประเทศไทยยาวนานรวมสิบปีและในตอนนี้นักเตะทีมชาติลาวฟรีตีนฟรีเท้าก็ถือว่าบ่ได้เป็นสองรองไผมีนักเตะที่จี๊ดแจ่มโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอยู่หลายคนซึ่งในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นักเตะทีมชาติลาวอย่างยูสิบเก้าก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งขึ้นมาโดยการเอาชนะทีมชาติไทยอย่างยูสิบเก้า สองประตูต่อศูนย์ทะลุเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศแต่สุดท้ายถึงแม้จะพ่ายแพ้ได้เพียงรองแชมป์กลับมาบ้านแต่มันก็คือความภาคภูมิใจของคนทั้งชาติว่าทีมชาติลาวมาได้ไกลถึงขั้นนี้แล้ว และเรื่องราวของสุขพรวงเชียงคำในมื้อนี้ที่ทางข้างๆสนามเอ็ดวันนำมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน นั่นสื่อให้เห็นว่าบ่ว่าเจ้าจะเป็นชาติใดถ้าเจ้าเก่งพอถ้าเจ้ามีหัวใจที่แข็งแกร่งพอบ่มีหยังที่จะเป็นไปบ่ได้ก็หวังว่าเรื่องราวของชายผู้นี้คงเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนักเตะเยาวชนทีมชาติลาว และทางข้างๆสนามเอ็ดวันมื้อนี้ต้องขอลาลงแล้ว